ค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภามีดังนี้ หนึ่ง ความสามัคคี ตั้งเป้าหมายของเรา แบ่งหน้าที่ร่วมด้วยช่วยกัน งานสำเร็จลุล่วง สอง มีวินัย เป็นคนดีหลีกเลี่ยงอบายมุข ไม่ทุจริต ไม่คิดรับเงิน รู้สามัคคีมีน้ำใจต่อกัน เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งโดยชอบ ยึดมั่นในระเบียบ สาม ใจซื่อตรง การยึดมั่นในคุณธรรมความซื่อตรง ด้วยการปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต มีความวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้งานที่ได้รับผิดชอบสำเร็จตามเป้าหมายอย่างดีที่สุด รักษาคำมั่นสัญญาวาจาสัตย์และทำตนให้เป็นคนน่าเชื่อถือ ศรัทธา และไว้วางใจโดยยึดมั่นในการปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรม หรือ Code of Conduct อย่างเคร่งครัด ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับไหนมีหน้าที่อย่างไร ล้วนแต่มีความสำคัญ ทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง เพื่อให้งานที่ได้รับผิดชอบสำเร็จตามเป้าหมายอย่างดีที่สุด